โอ้ กูสึกออกมาทันสงกรานต์ ในที่สุดกูก็จะได้เล่นสงกรานต์ นี่แหละ สงกรานต์เว้ย ค่ะ แกรู้ตัวไหมแกตายตั้งนานแล้ว ว้าว เฮ้ยมันเปิดศึกกับเรายิงเลย ขอร้องเถอะเลิกทำเรื่องปัญญาอ่อนนี่แหละ เดี๋ยวแล้วมึง แล้วใครสั่งให้เล่นกลางรันเวย์เครื่องบินวะ อะอะไร นี่มันพื้นที่โล่ง ใช่ พื้นที่โล่ง ใครมาซัมมอนอะไรมาวะ อ๋อนี่ อ๋อนี่เหรอไม่มี เฮ้ยเอาสู้กันต่อเลยเหรอเฮ้ยเอามึงตา พวกเรายิงสวนมันเลย เฮือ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  เฮือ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  ไม่ยอมเว้ย เอาตายแล้วไงน้ำหมด ยังไงดีวะ น้ำหมดว่ะ เฮ้ยแต่เราไม่ยอมเว้ย เดี๋ยวนี้เลย เตรียมไว้เฉพาะมึงนะ ค่ะ อย่างไรกูก็รอดคนเดียวเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยว้า กูบอกแล้วสงกรานต์ปีนี้กูใหญ่สุด สรุปสงกรานต์ปีนี้จบ ไม่สวย เราเลยจะ จะเรียกเครื่องบินติดเชื้อมา ก็คือ Infected Sky ของคุณคอมเพล็กซ์อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วย ผมมีหลายตัวเลย แต่ผมมาก็เป็นผมอยากได้อะไรผมอยาก เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ส่วนใครที่รออาการแย่งชิงเงินรางวัลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมว่า สงกรานต์เสร็จอาจจะมาครับ ผมไม่รู้นะครับ ช่วงนี้ก็ หาคอนเทนต์อะไรแปลกๆอยู่นะครับ ใครที่ ที่มึงดูคลิปกูแล้วมึง ไม่กดติดตามอ่ะ ผมเห็นนะบางคลิปแบบเป็นพันคนเลยแต่ช่องผม ผู้ติดตามน้อยอยู่นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับคนดูเป็นพันคนเลยผมเหนื่อยมากเลย ขนาดไม่ได้ตัดต่อนะ สำหรับวันนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนของคนที่ไม่อยากดูคลิปปัญญาอ่อนด้วยนะครับ ใครไม่มีอะไรทำก็มาดูช่องนี้ได้นะครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ผมขอไลค์ด้วย อย่างน้อยผู้ติดตามร้อยหนึ่งให้ผมชื่นใจหน่อยผมจะได้มีแรงบันดาลใจในการฝึกหัดตัดต่อ โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับ สงกรานต์ปีนี้ขอให้สนุกนะครับ